สวัสดีครับพี่ๆนานาที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูเชลยนกเขาชวานะครับหรือเจ้าแลมพาร์ดนะครับ ผมจะพามาดูอะไร เชลยของมัน ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ไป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  มาแต่ไหน นี่นะครับ เชลยของเจ้าแลมพาร์ดนะครับ ตัวดำปิดปีเลย นี่ วันนี้ได้เชลยสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ในเป๋าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ต่อไม่ถึงสิบนาทีด้วย นี่ครับ โอ้ นี่นะครับตัวหนึ่ง แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง ไอแลมพาร์ดนะครับ นี่ คนหางร่วง <laughs> นี่นะครับ เก็บไว้เฉยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็ หรืออยากเลี้ยงนกเขาชวาก็เมาได้เลยนะครับ ให้ฟรีนะครับนกเขาชวาถ้าอยู่ใกล้ๆ ครับเมาได้เลยนะครับแต่ตัวนี้คงจะปล่อยแล้วแหละครับ นี่หมานเกินคอนนี้ นี่นะครับ เจเลยของเจ้าแลมพาร์ดนะครับ โอ้ยบินมาติดปั้งเลย อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พอพาพักสักวัน นี่ครับ ปล่อยนะครับ ใจเย็นหนูใจเย็น โอ้ตื่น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  ครับเฉลยของเจ้าแลมพาร์ดนะครับ นกเขาชวาตัวเก่งของผม เสียงเล็กนะครับ ออดดีคูดีนะครับ ไม่มีร้องเหมือนจะเป็นนกหลุดเขาหรือเปล่า เนี่ย ไม่มีร้องเลยนกเขาชวาผมตื่นหอบแห้งแห้งแห้งโอ้ยเลือดที่ขาออกด้วย นี่นะครับ ปล่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้ แหลมผาดสวยเลย ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นกเขาชวาของผมนะครับ ได้เชลยมาสองตัว แล้วก็มี ตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แล้วตัวที่สองเอาโทรศัพท์มาด้วย ก็เลยลองมาดูหอยเอาไว้เฉยๆนะครับ เผื่อจะ มีเสียงใหญ่อยู่ด้วย ผมก็ยังไม่แน่ใจเลย ไม้นี้ผมได้ห้าตัว ทั้งหมดห้าตัว วันละ ตัวหรือสองตัว ก็จะประมาณนี้ คุมผ้าก่อนนะครับ หยุดนะครับ เพราะว่านก เล่นได้แค่ไม้หรือสองไม้นะครับ แต่ก็ยังว่าเลยครับ นกเก่าไม่มีเวลาได้เล่น วันละไม้สองไม้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บอเบียนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ